โปเกมอนเต่าที่เป็นจุดกำเนิดของพลังเทรัสตัลแห่งภูมิภาคพาวเดีย เทราปากอสตัวนี้นี่เอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเทราปากอสนะครับผม โดยที่ว่าคลิปนี้ก็ยกให้มันตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเทราปากอสเนี่ยมีทั้งหมด 3 ฟอร์มด้วยกันเนาะวันนี้ก็จะมาไล่เรียงกันนะครับว่าเทราปากอสมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็พอเป็นฟอร์มนู้นฟอร์มนี้มันมีจุดเด่นอะไรยังไงเพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเทราปากอสเนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดตามดูอนิเมะภาค Horizon นะก็จะได้รู้ว่าเป็นโปเกมอนที่อยู่กับน้องลิโกะซะด้วยนะครับคือแบบโปเกมอนระดับสเกลพลังขนาดนี้นะไปอยู่กับนางเอกของภาคใหม่นะครับก็ดูมีนัยยะแล้วนะว่าเป็นการเปิดทางให้กับตัวเอกตัวใหม่ได้ค่อนข้างโอเคครับผมใช้คำว่าค่อนข้างโอเคเนาะความยิ่งใหญ่ที่เทราปากอสเขามีเนี่ยถ้าเทียบกับสเกลความเป็นตัวละครของลิโกะเนี่ยผมว่ามันยังดูขัดๆกันนิดนึงอะนะแต่ว่าใดๆก็ตามแล้วคิดว่าบทบาทในอนิเมะเนี่ยน่าจะเอาเรื่องราวของเทราปากอสที่มีพลังอันมหาศาลเกี่ยวกับเรื่องเทรัสตัลเนาะมาส่งเสริมกับบทของลิโกะผู้เป็นนางเอกที่รับไม้ต่อมาจากซาโตชิได้อีกทีหนึ่งครับซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็ไปรู้จักกับเทราปากอสกันโดยองค์รวมเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเทราปากอสนะครับจะเป็นโปเกมอนเต่าที่ใช้คำว่ามีสายพันธุ์ของความเป็นโบราณมากๆเลยนะครับรูปร่างของมันจะมีลักษณะคล้ายเต่าแล้วก็ลำตัวของมันนะประกอบไปด้วยสีเขียวๆแล้วก็มีส่วนสีน้ำเงินของร่างกายนะครับมันก็จะมีตากลมๆโตๆบนหัวของมันนะครับแล้วก็รูม่านตาของเทราปากอสก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนประกายวิ้งๆนะครับซึ่งตัวของเทราปากอสนะครับเราเห็นว่ามันเป็นฟอร์มแบบนี้แต่ที่จริงแล้วมันมีรูปลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงพลังไปให้กลายเป็นฟอร์มที่มีชื่อว่าเทรัสตัลแล้วก็สเตลล่าฟอร์มซะด้วยครับซึ่งเรื่องราวของเทราปากอสนะครับดั้งต้นแล้วเนี่ยมันมีการถูกบันทึกไว้ในข้อมูลของ Scarlet Book หรือ Violet Book ตามแล้วแต่ภาคที่เราเล่นกันเลยนะโดยในบันทึกของ Scarlet Violet Book นะครับมันก็จะมีการบอกว่าโปเกมอนตัวนี้มีความเป็นแบบ disc โปเกมอนก็คือเหมือนกับมีวงกลมขนาดใหญ่ๆแล้วก็มีประกายแสงเรืองรองนะครับแต่ว่าภาพสเก็ตที่บันทึกลงในหนังสือเนี่ยมันก็ยังอธิบายได้ไม่ครบส่วนสักเท่าไหร่นะครับซึ่งการค้นพบเจ้าโปเกมอนที่มีลักษณะนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่ควรจะสูญพันธุ์ไปอย่างยาวนานแล้วนะแต่ไอข้อมูลที่มีการบ่งบอกว่ามีการค้นพบเจ้าตัวนี้อีกครั้งหนึ่งที่มาบันทึกข้อมูลใน Scarlet Book Violet Book เนี่ยมันเป็นการค้นพบในส่วนลึกของ Area Zero นะครับซึ่งการค้นพบนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าภูมิภาคพาวเดียเนี่ยจะมีเหมือนเป็น spot พลังงานนะครับเปรียบเทียบเป็นของไอ Gen 8เนาะ Gen 8ก็คือจะมี spot พลังงานที่ทำให้โปเกมอนเปลี่ยนร่างเป็นเคียวไดแม็กซ์ได้แต่ว่าถ้าเป็นของ Gen 9ปุ๊บมันจะเป็น spot พลังงานที่ว่ามีโปเกมอนได้รับพลังบางอย่างเข้าไปแล้วก็มันสามารถที่จะเอาพลังงานตรงนั้นมาใช้ซึ่งพลังงานตรงนั้นก็คือพลังของการเปลี่ยนเป็นเทรัสตัลนั่นเองครับพลังของเทรัสตัลนะก็คือพลังที่ว่าโปเกมอนตัวหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุอีกธาตุหนึ่งซึ่งการกลายเป็นธาตุนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มี mechanic ของเกมการเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นวิธีการเล่นที่มันจะมีความลึกลับซับซ้อนมากขึ้นไปกว่านั้นนะครับก็ต้องใช้ความสามารถอีกระดับหนึ่งในการเล่นซึ่งผมไม่ใช่สายเล่นเกมเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะผมก็จะเน้นดูยูทูบเบอร์เขาเล่นกันนะครับว่าโอ้โหเล่นแบบเทพๆแบบนี้กูไม่ไหวจริงๆว่ะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ก็พอเป็นความรู้ประดับตัวได้นะครับว่าเราเล่นแล้วเราควรเอาไปเล่นอะไรยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทรัสตัลซึ่งพลังเทรัสตัลที่มีการเอามาเกิดขึ้นกับโปเกมอนทั่วไปในภูมิภาคพาวเดียนี้นะครับมันก็ว่าด้วยเรื่องของการที่เป็นปริศนาอยู่ในตอนแรกแล้วทีนี้มีแค่มนุษย์เรานี่แหละครับที่ไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับปริศนาตรงนี้ว่าโปเกมอนเหล่านี้มันมีความสามารถในการใช้พลังเทรัสตัลแบบนี้ได้นะก็เอามากลั่นกรองข้อมูลกลั่นกรองเทคโนโลยีให้มนุษย์เราสามารถใช้อุปกรณ์ในการที่จะทำการเทรัสตัลโปเกมอนของตัวเองได้นะครับซึ่งด้วยเรื่องราวที่มันมีการดำเนินไปแล้วก็ได้ค้นพบการมีอยู่ของเทราปากอสจริงๆในโปเกมอน DLC ของ Indigo Disk นะครับเราก็จะได้รู้แล้วว่าตัวเทราปากอสนี่แหละที่เป็นผู้ให้กำเนิดพลังเทรัสตัลซึ่งประมาณว่ามีความเป็นที่มานะครับว่าตัวของมันนี้มีพลังธาตุต่างๆที่อยู่ในพลังส่วนลึกของมันเนาะซึ่งตามปกติแล้วเทราปากอสมันจะอยู่ในสภาวะที่ใช้พลังเต็มที่ก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าสภาวะที่ใช้พลังเต็มที่ของมันที่เรียกว่า Stellar Form เนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับรูปลักษณ์ที่อยู่ใน Scarlet Book หรือ Violet Book นั่นเองครับซึ่งเทราปากอสที่เขาบอกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะแต่ว่าได้มามีการค้นพบใน Area Zero ซึ่งเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความอันตรายสูงในภูมิภาคพาวเดียเนาะคนก็สันนิษฐานกันต่อเลยว่าเทราปากอสเนี่ยนะเขาอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เอาไว้คุ้มครองตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่ในส่วนลึกของ Area Zero นี้มาและหลังจากนั้น Area Zero มันก็ได้รับอิทธิพลพลังของเทราปากอสเนี่ยแหละครับทำให้พื้นที่มันดูเหมือนกับจะมีคริสตัลซึ่งเป็นเหมือนกับว่าอิทธิพลจากพลังของเทรัสตัลอะไรแบบนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งด้วยนั่นก็คือโปเกมอนที่มีชื่อว่าคีราเมะกับคีราฟอร์ครับอีคีราเมะเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับมันเป็นโปเกมอนร่างแรกของคีราฟอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าคีราฟอร์เนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ข้อมูลจะระบุไว้ว่าส่วนร่างกายของมันเนี่ยมีพลังงานที่ดูเหมือนกับเป็นพลังของเทรัสตัลนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวคีราฟอร์ที่เราจะค้นพบเหมือนกับเป็นแหล่งกำเนิดของมันได้เลยเนี่ยอยู่ที่ Area Zero นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดบ่งบอกได้อย่างหนึ่งว่ามีเทราปากอสที่คอยให้พลังของเทรัสตัลกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณของพื้นที่ Area Zero นะครับแต่เรื่องราวที่ว่าทำไมคีราฟอร์เท่านั้นที่ร่างกายของมันดูจะมีองค์ประกอบดูจะมีส่วนพลังงานของเทรัสตัลอย่างเงี้ยก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับก็คือแบบว่าเป็นกลไกทางธรรมชาติก็แล้วกันว่าโปเกมอนตัวเนี้ยมันรับอิทธิพลพลังของเทรัสตัลจากเจ้าเทราปากอสมาอีกทีหนึ่งครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโปรไฟล์รายตัวของเจ้าเทราปากอสกันเนาะว่าพวกมันจะมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นเลยนะครับเจ้านี่คือเทราปากอสฟอร์มปกติครับผมเทราปากอสฟอร์มปกติเป็นโปเกมอนเทรัสตัลธาตุ normal นะครับผมโดยที่ว่าตัวของมันก็จะมีรูปลักษณ์เป็นเต่าตามที่ผมได้อธิบายไว้เบื้องต้นเมื่อกี้แล้วว่าส่วนร่างกายก็จะออกเป็นแนวสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีส่วนกระดองที่เป็นสีเขียวฟริ้งเลยมองภายนอกเนี่ยก็คือดูเป็นเต่าที่อาจจะมีกระดองเล็กสักนิดนึงนะครับตัวของเทราปากอสฟอร์มนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นฟอร์มที่อยู่ในสภาวะทั่วๆไปหรือก็คือฟอร์มที่เก็บกักพลังงานเอาไว้ไม่มีการรั่วไหลไม่ได้มีการเอาพลังงานมาใช้ในการต่อสู้อะไรเลยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวเทราปากอสร่างเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่เห็นมันต่อสู้เลยครับซึ่งพลังในการโจมตีก็คืออาจจะพุ่งชนบ้างอาจจะเปล่งออร่าเล็กๆน้อยๆโจมตีใส่ศัตรูได้บ้างเท่านั้นเลยครับเป็นการโจมตีเบาในระดับที่ว่าเราไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าพลังที่อยู่เบื้องลึกของมันนั้น มีความยิ่งใหญ่มากแค่ไหนนะครับนอกจากนั้นแล้วมันยังมีรูปแบบพลังอีกอันหนึ่งที่ก็ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยเนาะคือการสร้างพลังผลึกคริสตัลออกมาซึ่งมันก็จะเป็นผลึกแข็งแล้วมันทำหน้าที่เหมือนเป็น barrier ในการที่จะป้องกันทั้งตัวเองป้องกันทั้งเพื่อนพ้องที่อยู่ในบริเวณของ barrier ของมันได้ครับตัวของเทราปากอสนะครับมันจะมีการอธิบายที่เชื่อมไปยังพื้นที่ของภูมิภาคพาวเดียอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของพาวเดียในยุคโบราณนะครับตอนนั้นเนี่ยภูมิภาคพาวเดียนี้เคยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกอย่างฉับพลันครับแล้วการเปลี่ยนแปลงตัวนั้นแหละครับมันก็เลยทำให้เทราปากอสนั้นสูญพันธุ์ไปในเหตุการณ์นั้นอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่มีการบ่งบอกว่าโปเกมอนที่มีลักษณะแบบนี้น่าจะสูญพันธุ์ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะแต่ปัจจุบันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าเทราปากอสยังมีชีวิตอยู่ให้เราเห็นนั่นเองครับผมโดยที่ว่าเทราปากอสที่บอกว่าร่างเนี้ยมันไม่ใช่ร่างของการต่อสู้เอาจริงๆแล้วในเกมมันก็ออกเป็นทรงนั้นนะคือเวลาที่เราปามันออกไปบนสนามปุ๊บเนี่ยเวลาที่มันจะเข้าสู่โหมดต่อสู้มันจะกลายเป็นฟอร์มเทรัสตัลที่ผมจะพูดให้ฟังหลังจากนี้นะครับแต่ด้วยอะไรก็ตามแล้วเนี่ยตัวของเทราปากอสที่เป็นร่างปกติก็ยังมี status กำกับเอาไว้นะครับซึ่ง status ของน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับค่า HP 90 พลังโจมตี 2 ด้าน 65 พลังป้องกัน 2 ด้าน 85 แล้วก็ค่า speed 60 โดยอันเนี้ยไม่ต้องไปใส่ใจมันเยอะครับเพราะว่าไอ้ค่า status เนี่ยเราไม่ได้เอาไปต่อสู้อยู่แล้วค่า status ที่เราจะได้พูดขยี้ในแง่ของการใช้งานเพื่อต่อสู้จริงๆจะเป็นไอ้2ฟอร์มหลังจากนี้ครับทีนี้ ability ของเจ้าเทราปากอสตัวนี้นะครับก็คือ Tera Shift นั่นเองครับ Tera Shift ก็คือจะทำให้เมื่อมันลงสนามมาแล้วปุ๊บมันก็จะกลายเป็น Terastal Form นั่นเองครับซึ่งเทราปากอสที่เป็นฟอร์ม Terastal ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมันเป็นโปเกมอน Terastal ธาตุ normal นะเราจะสังเกตว่าดั้งเดิมที่เป็นเต่ากระดองเล็กๆเนี่ยส่วนกระดองที่เล็กๆที่บอกเมื่อกี้มันจะดูเหมือนกับว่าไปอยู่ส่วนกลางของกระดองในรูปแบบของฟอร์ม Terastal ตัวนี้ครับส่วนกระดองของมันเราจะเห็นว่ามีส่วนช่องต่างๆเนาะที่มีสัญลักษณ์ของธาตุต่างๆในโลกโปเกมอนครับโดยที่ว่าเทราปากอสตัวนี้เขาบอกกลไกนะครับว่าเวลาที่มันจะต่อสู้ในฟอร์มนี้ปุ๊บเนี่ยร่างเดิมมันจะมีการรวบรวมพลังจากภายนอกออกมาแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นร่างนี้ของมันครับซึ่งนอกจากกระดองใหญ่ๆของมันแล้วก็จะมีส่วนพลิ้วๆไหวๆเป็นเหมือนส่วนขนเนาะอยู่ตรงหางของมันแล้วก็อยู่ตรงบริเวณหัวของมันด้วยครับโดยการเปลี่ยนแปลงฟอร์มเนี้ยใน Pokedex จะอธิบายว่าเมื่อมันรับรู้ถึงภัยอันตรายมันก็จะมีการสร้างพลังขึ้นมาเป็นแบบนี้โดยที่เป็นฟอร์มสำหรับเตรียมการต่อสู้นั่นเองครับแต่ถ้าอธิบายให้ advance ไปอีกนิดนึงเนาะถ้าเป็น step ที่ว่ามันเป็นโปเกมอนของเทรนเนอร์ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเทรนเนอร์ต้องการให้มันต่อสู้ปุ๊บตัวของมันไม่ต้องรับรู้ถึงอันตรายครับถึงคราวที่จะต้องใช้พลังมันก็สามารถกลายเป็นฟอร์มนี้ได้นั่นเองเนาะโดยที่ว่าตัวของเทราปากอสฟอร์มเทรัสตัลตัวนี้นะครับมันเป็นโปเกมอนที่มีพลังประหลาดอย่างหนึ่งคือเมื่อกระดองเทรัสตัลของมันนั้นนะรับการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งมาใช่ไหมครับมันจะดูดซับพลังนั้นมาให้กลายเป็นพลังของตัวเองแล้วทีนี้ตัวของเทราปากอสมันก็จะสามารถเอาพลังธาตุนั้นๆของอีกฝ่ายมาสังเคราะห์ในร่างกายของตัวเองแล้วก็เอาพลังนั้นไปพลิกแพลงในการยิงโจมตีเป็นธาตุเดียวกับที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาก็ได้ด้วยซึ่งอันนี้บ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุภายในร่างกายของมันได้เป็นอย่างดีเลยนะและในส่วนของค่า status ของมันนะครับตัวของที่เป็นร่างเทรัสตัลตัวนี้เนี่ยมันจะมี status สูงรวมกันอยู่ที่600เลยนะครับผมซึ่งไอตัวเมื่อกี้รวมกันอยู่ที่450เท่านั้นเองเนาะแต่ว่าคราวนี้คือเก่งระดับแบบว่าโปเกมอนมายาแล้วก็มีพลังป้องกัน2ด้าน110แล้วก็มีพลังโจมตีพิเศษ 105 นะครับแล้วในส่วนของ ability มันบ้างเนาะ ability ของเทราปากอสฟอร์มเทรัสตัลนะครับเมื่อมันเปลี่ยนฟอร์มมาปุ๊บ ability ของมันก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นก็คือ ability Terra Shell นั่นเองครับถ้าเกิดว่าตัวของมันอยู่ในสภาพที่ HP เต็มการโจมตีของอีกฝ่ายที่โจมตีเข้ามาก็จะกลายเป็น not very effective นั่นเองครับซึ่งอันนี้แอบนึกย้อนไปคล้ายๆกับบาง ability ที่เราเคยเห็นกันนะครับว่าถ้าเลือดเต็มปุ๊บการโจมตีก็จะเบาลงแบบนี้แบบนี้นะตัวของเทราปากอสฟอร์มนี้มันก็จะมี ability ที่ออกไปเป็นทรงนั้นนั่นแหละครับแล้วตัวของเทราปากอสที่ดึงพลังออกมาจนถึงขั้นสุดมันก็จะกลายเป็นเทราปากอสที่เป็นฟอร์มสเตลล่าตัวนี้นะครับผมเทราปากอสฟอร์มสเตลล่าเป็นโปเกมอนเทรัสตัลธาตุ normal นะครับซึ่งดูรูปร่างภายนอกของมันก่อนนะครับองค์ประกอบเยอะเยอะเหลือเกินนะคือคำอธิบายที่เขาจะให้คนดูอย่างเราคนเล่นเกมอย่างเราหรือคนที่สนใจโปเกมอนอย่างเราเห็นภาพได้ง่ายที่สุดนะครับเขาบอกว่าให้ทุกคนนึกภาพเหมือนเป็นเต่า3ชั้นครับผมเต่า3ชั้นคืออะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยดูส่วนล่างสุดของเทราปากอสฟอร์มสเตลล่าตัวนี้นะครับมันเหมือนเป็นครึ่งวงกลมเนาะที่มีประกายแสงระยิบระยับเจิดจ้าซึ่งอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับไอ้ส่วนกระดองของเต่าที่มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนฐานที่อยู่ล่างสุดของเทราปากอสฟอร์มสเตลล่าตัวนี้ครับหลังจากนั้นเงยขึ้นมาชั้นกลางนะครับก็จะเป็นตัวเทราปากอสที่เป็นฟอร์มเทรัสตัลนั่นเองครับเจ้าเต่าที่มีกระดองแบนๆกว้างๆยาวๆใช่ไหมแล้วก็มีเป็นสัญลักษณ์ของธาตุต่างๆในโลกโปเกมอนอยู่บนกระดองของมันนั่นเองครับและสุดท้ายก็คือเจ้าเทราปากอสที่เป็นฟอร์มปกติที่ยืนอยู่บนสุดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือชัดเจนว่ามันเป็นโปเกมอนเต่า3ชั้นด้วยประการฉะนี้ตามข้อมูลใน Pokedex ที่อธิบายไว้ครับทีนี้นอกจากส่วนเต่าทั้ง3ชั้นนี้แล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพลังอันมหาศาลที่เทราปากอสเอาพลังตรงนี้ออกมาใช้นั่นก็คือสัญลักษณ์ของเทรัสตัลเนาะที่อยู่บนสุดของร่างกายมันซึ่งอันนี้ก็เป็นนัยยะได้นะครับว่าตัวของเทราปากอสฟอร์มสเตลล่านี้เป็นตัวที่สามารถควบคุมพลังของธาตุต่างๆมีการใช้ออกมาเป็นธาตุสเตลล่าในการที่จะเอาจริงเข้าต่อสู้เล่นงานกับโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับซึ่งพลังธาตุต่างๆที่ประกอบขึ้นมาเป็นพลังสเตลล่าอันนี้ของเทราปากอสมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ธาตุต่างๆเนาะที่เป็นพลังผลึกคริสตัลวนอยู่รอบๆของไอ้เต่าชั้นหนึ่งนั่นแหละครับเห็นแบบว่ามีสัญลักษณ์ธาตุไฟธาตุน้ำแข็งอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งการที่โปเกมอนตัวหนึ่งเปล่งประกายออกมาให้มีลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการขยายตัวของพลังงานของโปเกมอนที่มีความผิดปกติมากๆนะครับเขามีการสันนิษฐานกันว่าไอ้ส่วนครึ่งวงกลมด้านล่างสุดนะครับมันเหมือนเป็นโลกแห่งความคิดของผู้คนในอดีตเนาะเพราะต้องไม่ลืมว่าตัวเทราปากอสแล้วเนี่ยที่จริงมันเป็นโปเกมอนที่อยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณก่อนที่จะมีการสันนิษฐานว่ามันได้สูญพันธุ์ไปแล้วในสมัยที่เปลือกโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งตัวของเทราปากอสฟอร์มสเตลล่านี้นะครับเขาบอกว่าที่มีการไปค้นพบใน Area Zero เนี่ยมันมีรูปลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับแล้วเขาก็เลยมีการเอาไปบันทึกอยู่ในของ Scarlet Book Violet Book ซึ่งพลังของเทรัสตัลที่มีการค้นพบในภูมิภาคคาเดียหรือพลังงานเศษเสี้ยวของพวกเทรัสตัลที่มันกระจัดกระจายอยู่ใน Area Zero เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามาจากไอตัวเทราปากอสฟอร์มสเตลล่าตัวนี้แหละครับที่มันได้มีการขยับขยายพลังงานของมันมาเป็นแบบนี้โดยการพบเจอครั้งแรกแล้วก็บันทึกข้อมูลมาได้เนี่ยเขายังมีการอธิบายไว้เลยนะครับว่ารูปลักษณ์แบบนี้ของเทราปากอสเนี่ยราวกับมันเป็นดวงดาวที่กำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศเลยนั่นเองครับต้องเป็นภาพที่สวยงามขนาดไหนวะเนี่ยคนที่ไปเห็นครั้งแรกเขาถึงได้บันทึกออกมาเป็นข้อความแบบนี้ได้นะครับแล้ว status ของเทราปากอสที่เป็นฟอร์มนี้มันก็จะมีค่าพลังที่เปลี่ยนแปลงไป เยอะกว่าเดิมอีกครับ stat รวมนี่คือกลายเป็น 700 ไปแล้วเนาะแล้วก็มีพลัง HP อยู่ที่ 160 กันเลยทีเดียว พลังโจมตีพิเศษก็รองลงมาอยู่ที่ 130 นะครับเป็นโปเกมอนที่น่าจะเหมาะกับการต่อสู้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับโดย ability ของเจ้าโปเกมอนตัวนี้ก็จะกลายเป็น Reset Zero ครับผมบ้าบอคอแตกโปเกมอนที่ยิ่งเปลี่ยนฟอร์มไป ability ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามฟอร์มของมันชัดเจนแบบนี้เลยเนาะโดยที่ว่า Reset Zero ของเจ้าเทราปากอสฟอร์มนี้นะครับคือเมื่อมันกลายเป็นฟอร์ม Stellar ปุ๊บจะทำให้เอฟเฟกของสภาพอากาศและ field ทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ครับผมอารมณ์ประมาณว่าพลังเบื้องลึกของเทราปากอสฟอร์ม Stellar ไปหักล้างกับพวกสภาพอากาศ field ต่างๆนานาให้ไม่มีผลอะไรใดๆต่อ field นั้นอีกเลยครับและสุดท้ายคือท่า Signature Move ของเทราปากอสนะครับท่า Signature Move ของเทราปากอสมีชื่อว่า Tera Star Storm ครับ Tera Star Storm เป็นท่าโจมตีธาตุ normal รูปแบบ Special พลังโจมตี 120 ความแม่นยำ 100 นะครับซึ่งท่านี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการใช้พลังของคริสตัลในการที่จะพุ่งเข้าโจมตีศัตรูด้วยแรงระเบิดอันมหาศาลนะครับโดยเอฟเฟกของท่านี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าตัวเทราปากอสอยู่ใน Stellar Form นะครับท่าโจมตีนี้จะเปลี่ยนธาตุเป็น Stellar ครับผมแล้วก็จะโจมตีโดนอีกฝ่ายหนึ่งทุกตัวครับซึ่งอธิบายคำว่าธาตุ Stellar นะครับก็คือมันจะเป็นธาตุที่เมื่อโจมตีใส่โปเกมอนที่แปลงเทราสตัลอยู่เนาะ damage ก็จะกลายเป็น 2 เท่านั่นเองครับเอาซะผมนึกถึงสมัย Gen 8 เลยครับผมที่ว่ามีหมาคาบดาบมีหมาที่หน้าเป็นโล่ใช่ไหมสามารถใช้ท่าโจมตี signature ของมันในการโจมตีใส่โปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์แล้วก็ทำให้ damage เป็น 2 เท่านะครับ gen นี้ก็มีแบบนั้นครับผมด้วย mechanic ใหม่ของการแปลงร่างเทราสตัลเนาะก็มีรูปแบบการโจมตีของธาตุ Stellar ที่มันชนะทางโปเกมอนที่อยู่ในฟอร์มของการเป็นเทราสตัลได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าเทราปากอสแบบเต็มๆนะครับผมก็พยายามอธิบายให้เห็นภาพรวมที่มาที่ไปตำนานบางอย่างที่อยู่ในตัวของเทราปากอสนะครับถือว่าโปรไฟล์ค่อนข้างโอเคนะกับการที่ว่าเนื้อเรื่องของ Indigo Disk ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรขนาดนั้นครับแค่เนื้อเรื่องมันนำเราไปสู่โปเกมอนตัวหนึ่งแล้วก็มีเนื้อเรื่องประกอบว่าเฮ้ยเราตามหาโปเกมอนตัวไหนอยู่นะตอนเริ่ม DLC 1ศาสตราจารย์ไบอาเขาได้มีการมาพูดอะไรกับเราแล้วเราก็ได้ตามสืบค้นสืบรอยไปนะครับโดยการเชื่อมโยงที่บ่งบอกได้ว่าทำไมเราต้อง DLC 1 ไปที่หมู่บ้านคิตากามิก่อนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เจอกับเด็กคนหนึ่งละมั้งที่มันมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นมันก็มาเป็นแชมเปี้ยนในของภาค Indigo Disk นี้นะครับแล้วก็ต่อสู้กับเราและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการตัวเทราปากอสด้วยการขว้าง Master Ball เข้าใส่แล้วก็สุดท้ายเทราปากอสก็มาอยู่กับตัวเอกอย่างเราอยู่ดีครับผมเด็กที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้าซูกุรินะครับผมหรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คีรันนั่นเองครับมันก็มีการเชื่อมโยงมาเนาะให้เราเป็นเพื่อนกับเจ้านั่นก่อนแล้วก็ได้มาเคลียร์ปมอะไรต่างๆกันในของภาค Indigo Disk นั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของเทราปากอสที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับมีใครชื่นชอบเจ้าเทราปากอสชอบความน่ารักของร่างปกติชอบความเท่ของร่างเทราสตัลหรือชอบความสง่างามของร่างสเตลล่าบลาบลาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทั้งตัวมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวิธีการเล่นสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ